สวัสดีครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่ตึกสำนักงานอธิการบดีหนึ่งนะครับ นี่คือศูนย์ประสานงานม.อุบลเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเป็นจุดรับบริจาคสิ่งของแล้วก็ปัจจัยนะครับข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเวชภัณฑ์ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับ ซึ่งก็ ดูแลเป็นประธานศูนย์ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาบุญจูงสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ในณปัจจุบันนี้นะครับ ภายหลังจากเปิดศูนย์เมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าการทำงานของศูนย์ เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับเราก็เริ่มเปิดศูนย์เมื่อวานนี้ตอนบ่ายแก่ๆนะครับแล้วก็มีผู้ มามีจิตศรัทธาครับมาบริจาคเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ยอดบริจาคณตอนนี้นะครับคือเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 25 กรกฎาคม นะครับวันนี้นะครับคือมียอดบริจาคอยู่ที่
ครับ
572,000 บาท ครับ
572,000 บาทนะครับ
นิดหน่อยครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านครับเดี๋ยวทางเรานะครับจะรีบดำเนินการ นะครับไป บริหารจัดซื้อสิ่งของที่จำเป็นนะครับเพื่อไปบริจาคให้กับผู้ประสบ นะครับ ผู้ประสบภัยนะครับนี่ที่ตอนนี้ศูนย์พักพิงส่วนใหญ่จะอยู่ที่
ค่ะ
อำเภอเดชอุดม
ครับ
นะครับ คาดว่าล็อตแรกนะครับจะออกจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในเวลา 12:30 น.นะครับของวันพรุ่งนี้ครับ
หมายถึงว่าวันพรุ่งนี้จะมีคาราวานที่จะนำสิ่งของไปมอบบริจาคให้กับ
ครับ
ศูนย์
อพยพ
อพยพนะครับ
ครับ
ที่จุด
ที่อำเภอเดชอุดม
เดชอุดมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยไปด้วยแล้วก็ไปดูจุดที่รับบริจาคนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านรองธิการครับในส่วนของ การเปิดรับนี้ยังคงต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
อ๋อเรารับต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ ครับแล้วเราก็จะพยายามนะครับส่งมอบนะครับสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับไป
อืม ครับ
ให้จริงๆคืออยากไปทุกวันนะครับอยากไปทุกวัน
อ่า
นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าผู้ที่ประสบความเดือดร้อนเนี่ย บางครอบครัวเนี่ยคือรีบอพยพออกมาเนี่ย
อ่าครับ
โดยที่ไม่ได้ย้ายของ
อืม
หรือ จัดเตรียมนะครับเครื่องใช้ที่จำเป็น
ครับ
นะครับรวมถึงนะครับศูนย์อพยพก็อาจจะขาดสิ่งของที่จำเป็นเช่นพัดลม
อืม
ยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โดยเฉพาะน้ำดื่มอาหารแห้งเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้กำลังขาดแคลนเป็นอย่างมากเลยครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือในส่วนของผู้มาบริจาคโดยตรงเลยใช่ไหมครับท่าน
ครับนี่คือสิ่งของที่ทางผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคครับก็อยู่ข้างในส่วนหนึ่งตอนนี้เรากำลังคัดแยกนะครับเพื่อเตรียม
อ่า ครับ
ส่งต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม คือยังไงครับที่เห็นข้างในก็คือน้องนักศึกษาจิตอาสา
น้องใช่ครับก็มีทั้งในส่วนของนักศึกษาจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชธานีนะครับ
อ่า ครับ
นักศึกษาจากสภานักศึกษานะครับแล้วก็นักศึกษาจิตอาสาจากคณะต่างๆเข้ามาช่วยครับ
อืม ครับศูนย์นี้ก็คือเปิดให้บริการ ตลอดเลยทั้ง
เปิดทุกวันครับก็ 9 โมงถึง
ทุกวันเลย
3 ทุ่มครับ 9 โมงเช้าถึง
ครับผม
3 ทุ่ม
แล้วก็ ในส่วนของ สิ่งของที่ต้องการนะครับนอกเหนือจากจะเป็นน้ำที่เห็นตรงนี้
ครับ ครับ
เราจะมีเสริมเพิ่มเติม
ครับ
จุดนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆคือเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะไปซื้อสิ่งของที่นะครับทางเราจะประสานไปทางศูนย์อพยพว่าตอนนี้ขาดอะไรบ้างจะไปซื้อเพิ่มเติมมา
อืม ครับ
ครับเช่นตอนนี้อาจจะขาดยากันยุงบอกยากันยุงพวกกางเกงผ้ายืดนะครับที่สำหรับ
อ่าครับ
สวมนอนอะไรเงี้ยอย่างนั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็พวกอาหารแห้งต่างๆเช่นปลากระป๋องข้าวสารเนี่ยตอนนี้ก็ว่าขาดค่อนข้างเยอะครับ
ครับซึ่งก็จะได้รับการประสานมาจาก
ทางศูนย์ใช่ครับ
ศูนย์ว่าขาดอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นะครับส่วนผู้ที่ต้องการอยากจะมาเพิ่มเติมเสริม สิ่งของต่างๆนะครับล็อตแรกก็คือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ก่อนกี่โมงครับท่าน
จะออกเที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่ง
ครับผม
ภาคเช้าทั้งเช้าเลยพรุ่งนี้ก็มาได้หรือว่าหลังจากนั้นก็มาได้เหมือนเดิม
มาได้ครับ ก็มาได้ตลอดเวลาครับเราก็ถ้าเกิดของสิ่งของเยอะจำนวนหนึ่งเราก็จะอาจจะไปอีกในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนการบริจาคนี้นะครับซึ่งผู้บริจาคนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้
ครับถ้าบริจาคเป็นเงินสดก็ยิงผ่าน
2 เท่า
QR code นะครับก็สามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่าครับ
ครับ นั่นก็คือข้อมูลนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าการช่วยเหลือนะครับมาจากทั่วประเทศหลั่งไหลมา
มาจากทั่วประเทศเลยครับ
เยอะทีเดียว
ครับ
นะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยล่ะครับ ในส่วนของ การช่วยเหลือนักศึกษาที่อยู่ในเขตพื้นที่
ครับ เราก็
เรามีมาตรการยังไงบ้างครับท่าน
มีการสำรวจนักศึกษาบุคลากรและศิษย์เก่านะครับที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับแล้วก็แบ่ง นะครับกลุ่มนักศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือที่แตกต่างกันออกไปส่วนหนึ่งก็คือมีความเครียด นะครับแล้วก็หวาดกลัว
อ่า ครับ
นะครับทั้งนี้เราก็มีบุคลากรอาจารย์นะครับที่ทำงานด้านการให้คำปรึกษาเนี่ย
ครับ
ให้คำปรึกษาและให้กำลังใจเพิ่มเติมนะครับในส่วนของนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับที่ครอบครัวต้องอพยพอีกส่วนหนึ่งก็ต้อง ก็ บ้านเรือนเสียหาย
เอาหมายถึงในข้อมูลนี้มีแจ้งมาแล้วว่า
ครับมีแล้วครับก็มี
บ้านโดน
นักศึกษาบางส่วนนะครับที่บ้านหรือทรัพย์สินเนี่ย
อ่า
มีเกิดความเสียหายจากระเบิดหรือจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ญาติหรือผู้ปกครองเสียชีวิตด้วยแล้วก็บาดเจ็บด้วยส่วนหนึ่งครับ
ครับ อืม
เราก็จะแบ่งกลุ่มพวกนี้นะครับให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับ
แยกต่างหาก
ซึ่งก็มหาวิทยาลัยก็มีมาตรการหรือว่ามีประกาศออกมานะครับในการช่วยเหลือทั้งบุคลากรนักศึกษาแล้วก็ไปถึง
ครับผม รวมถึงนักศึกษาต่างชาติด้วยครับ
นักศึกษาต่างชาติด้วย
โดยเฉพาะนักศึกษาที่มาจากกัมพูชาเราก็
นะครับ
ส่ง คณะทำงานไปพูดคุย เพราะเท่าที่ทราบคือนักศึกษาบางส่วนเนี่ยก็จะเกิดความเครียด นะครับค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ
คงให้ท่านได้ทิ้งท้ายเชิญชวนมาร่วม ในส่วนของการบริจาคสิ่งของนะครับหรือว่า มาร่วม บริจาคปัจจัยกันนะครับ
ครับก็ ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับโดยท่านอธิการบดีก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกคนนะครับที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับแล้วก็ทางเรานะครับในนามของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ จะพยายามนะครับนำสิ่งของที่ได้เนี่ยนะครับไปส่งต่อให้กับ ผู้ที่รับความเดือดร้อนนะครับจาก เหตุการณ์ไม่สงบนะครับ
ครับ
ชายแดนไทยกัมพูชาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พยายาม จัดหาสิ่งของครับที่เป็นสิ่งของที่ จำเป็นจริงๆนะครับไปให้ถึงมือของผู้ประสบภัยให้เร็วที่สุดครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริจาคอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับท่านใดนะครับที่มีความต้องการจะบริจาคก็สามารถเดินทางมาบริจาคได้เลยนะครับที่ ตึกอธิการ1ชั้น1นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับหรือสามารถนะครับที่จะสแกน นะครับบริจาคได้ตาม QR code นะครับที่แจ้งไปนะครับแล้วก็การบริจาคนี้ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่าครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูบรรยากาศข้างในได้ไหมครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับท่านครับ นี่คือท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาบุญจู นี่คือสิ่งของนะครับที่ ประชาชนนะครับมาร่วมบริจาครวมไปถึงนักศึกษาด้วย นะครับ คณะอะไร
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์นะ
บริหาร
เอาบริหาร เนี่ย
ศึกษาศาสตร์
ศึกษาศาสตร์
นิติค่ะ
นะฮะ
นิติเหมือนกัน
เป็นไงพวกเราทำอะไรมาบ้างแล้ว วันนี้
ก็ เป็นการ ให้บริการคนที่มาบริจาคของค่ะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็เป็นการลงข้อมูลของคนที่มาบริจาคของ แล้วก็คัดแยกของที่เขามาบริจาคค่ะ
อ๋อแยก เป็นไงมาทุกวันไหม
เอา
ตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานมานิดนึงครับเพิ่งมาวันนี้ครับผมเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งแยกคัดแยกเสื้อผ้าเสร็จครับผม
อ๋อคัดแยกเสื้อผ้านะครับ ขอบคุณมากครับผม เอาละครับนี่คือบรรยากาศนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วม ในส่วนของการบริจาค สิ่งของนะครับ เพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้ ประสบภัยนะครับ นี่คือ ศูนย์รับบริจาคสิ่งของและก็ปัจจัยนะครับ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์เหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ